อาทิตย์นะคะที่ สามสิบ สิงหาคมนะคะ อาทิตย์สิ้นเดือนนะคะ ตอนนี้นะคะเปิ้ลอยู่ที่แปลงที่ดินนะคะ วังกระโจมนะคะตำบลวังกระโจมอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ แต่ตอนนี้เปิ้ลมาอยู่ที่ท้ายแปลงอะค่ะสำหรับวังกระโจมนะคะ ที่เราจะทำการเปิดขายเร็วนี้นะคะ เห็นไหมคะท้ายแปลงนะคะของที่ดินนะคะ เราจะมีบ่อกักเก็บน้ำนะคะ ไว้ให้สำหรับลูกค้านะคะ ได้ใช้ตลอดทั้งปีนะคะ ท่านจะมีน้ำในการทำการเกษตรพืชผลทั้งปีเลยนะคะ ตรงนี้นะคะด้านหลังนะคะ ตอนนี้เพิ่นเดินมา มาที่ด้านหลังของท้ายแปลงนะคะ เราจะทำการเปิดขายเร็วๆนี้นะคะ ทุกแปลงเราจะอยู่ที่ สองร้อย ตารางวานะคะ ราคาจะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ความกว้างของที่ดินของเราก็คือ ยี่สิบ เมตร ความลึกของที่ดินก็คือ สี่สิบ เมตรนะคะ ตอนนี้เปิ้ลมารีวิวด้านหลังแปลงนะคะ ท่านเห็นบรรยากาศไหมคะว่าบรรยากาศสวยงามมาก ยังมีความเป็นธรรมชาติมากๆนะคะ จังหวัดนครนายกเป็นจังหวัดที่เอ่อเป็นเมืองมรดกทางธรรมชาติได้มีแหล่งท่องเที่ยวจำนวนมากมายนะคะ เนี่ยค่ะบ่อกักเก็บน้ำท้ายแปลงนะคะ ซึ่งเป็นคลองธรรมชาตินะคะนะคะ ที่ทางโครงการเราทำไว้ให้สำหรับลูกค้าลูกบ้านนะคะ ที่จะได้เข้ามาอยู่นะคะ ได้ใช้ทั้งปีนะคะ น้ำใสมากนะคะ เพื่อนจะขอบอกว่าน้ำใสมากๆนะคะ เนี่ยนะคะ เราจะทำเกินเปิดขายในเร็วๆนี้นะคะ ตอนนี้เรากำลังเร่งเคลียร์ริ่งพื้นที่นะคะ เพื่อที่จะทำการเปิดจองเร็วๆนี้นะคะ นี่คือภาพบรรยากาศสดๆของด้าน ท้ายแปลงนะคะ และที่ท้ายแปลงของทุกแปลงนะคะ เราจะมีลำรางกว้าง สี่ เมตรนะคะ อยู่ท้ายแปลงทุกแปลงนะคะ เป็นลำรางสาธารณะนะคะ แล้วเราก็จะมี ปั่น ที่ปั่นจักรยานที่ออกกำลังกายสำหรับนักวิ่งนะคะ ในจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ไร่เนี่ยค่ะ เราจะทำรอบโครงการทั้งหมด สอง กิโลเมตรนะคะ นะแล้วก็โครงการก็จะทำตลาดซื้อขายนะคะ ให้กับลูกบ้านนะคะ ที่ทำการผลิต สินค้านะคะ และสามารถที่จะนำมาขายได้นะคะ นี่คือจุดเด่นๆของที่ดินวังกระโจมนะคะ ที่ดินของเรานะคะ มีสถานที่ใกล้เคียง มากมายนะคะ อยู่ใกล้สำนักงานขนส่งก็แค่ ห้า กิโล สำนักงานที่ดิน ห้าจุดเจ็ด ห่างจากแยกสามสาวมา ห้าจุดสี่ อะค่ะ ห่างจากแยกจปร สิบสอง กิโล ห่างจากวัดหลวงพ่อปากแดงแค่ สิบสอง กิโลนะคะ ห่างจากอุทยานเขาใหญ่แค่ สามสิบสาม ห่างจากเขื่อนขุนด่านปราการชล ยี่สิบเจ็ด กิโลนะคะ เห็นไหมคะว่าใกล้แหล่งท่องเที่ยวใกล้แหล่งชุมชน ส่วนราชการธนาคารจำนวนมากนะคะ รอติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะมาอัปเดตข้อมูลนะคะ ตอนนี้เปิ้ลอยู่ที่วังกระโจมนะคะ ตรงนี้ค่ะที่เปิ้ลมารีวิวท้ายแปลงก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้เห็นว่านี่คือบ่อกักเก็บน้ำของเรานะคะ ที่จะมีไว้ให้ลูกบ้าน ได้ใช้กันทั้งปีนะคะ ดินดำน้ำชุ่มค่ะ ปลูกอะไรก็ขึ้นค่ะ อุดมสมบูรณ์นะคะ อ่าสนใจทักเปิ้ลมาได้นะคะ เพจขายที่ดินนะคะ Facebook เปิ้ลนักขนันนะคะ เบอร์โทรเปิ้ลนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า แปด สาม ศูนย์ เก้า ค่ะ สวัสดีค่ะ